โอ้โห โอ้โหโอ้ พี่น้อง มาอ่านปลาเข่งพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ มีป่าอีหลีเด้พี่น้อง เบื้องหลังนี้กันพี่น้อง ตึ๊ดตึ๊ดอยู่นะ โอ้ ขาวๆพุ่นพี่น้องเห็นบ่ อ่าสบายดีน้องมินิกาอยู่กับซ่องอ้นสุวรรณพล Channel นะเจ้าอยู่กับบ่าวอ้นคือเก่าพี่น้องกะห่างหายจากการให้คลิปไปโดนเนาะมินิกาบ่าวอ้นกะสิมา พาพี่น้องเนาะไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเนาะใส่เบ็ดตามทุ่งนาทางหลังของบ่าวอ้นนี่แหละ นี่เนาะ เป็นเหยื่อขี้กระเดือนพี่น้อง แต่กอันนี้เป็น เป็นเบ็ดอันใส่โฟมเนาะตัวนี้เนาะบ่แม่นเบ็ดปักพี่น้องเพราะว่าอยู่ในนครหลวงมันหาไม้ยากไปกันเลยก็คืออยู่บ้านเฮาแท้ๆเนาะก็เลยบ่าวอ้นก็ต้องใช้โฟมแบบนี้เนาะ นี่เนาะอยากให้เบิ่งตัวอย่างพี่น้อง นี่เนาะ อ้นก็เลยมาเป็นเทียมห้อยละ เป็นเบ็ดแบบนี้ วันนี้เราก็มากับสองตัวจอมซนพี่น้อง มีชานมกับชาบูพี่น้องวันนี้ มา ตัวสีขาวชื่อชาบูเนาะอันนี้ชื่อชานมตัวนี้เป็นเพศแม่ นี่ก็จะเป็นเพศผู้พี่น้อง กำลังดื้อเลย อ่ะเดี๋ยวบ่าวอ้นกับสิพาทุกคนไปใส่ตามเลาะตามใส่ตามคันนาเนี่ยเนาะ น้อง นี่เนาะบ่าวอ้นก็ตามเทียมหอยละ เดี๋ยวก็สิย่อนลงไปพี่น้อง ตามคันนานี่แหละ บ่าวอ้นก็ หลายปีเติมนำบริษัทเบ็ดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาใส่เบิ่งว่ามื้อนี้สิสิสิมาหรือบ่พี่น้อง เอากับปะลงไปรถเนาะ ก็ไล่ใส่ตาม นอกคันนานี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่ากันน่าจะปีป่องปีป่าอยู่เนาะ วิวกำลังงามๆเลยเนี่ย ตอนมาอ้นมาใส่นี่ก็ประมาณตอนห้าโมงแล้วเนาะ ห้าโมงละ มา กำลังดื้อเลย นี่ขี้กระเดือดเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเบ็ดเบ็ดเบอร์สิบเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ใส่ ตามแบบ ย้อนใส่ตามนี่ละ เบิ่งกันพี่น้องสิมาหรือบ่ ทิ่มลงไปโลดเนาะ ตามให้นานี่ล่ะ เฮ้ยสองตัวนี้กะไปสนมสมบู ไปไป เสะเสะ ยอกกันอยู่นี่ละสู มา มากำลังดื้อเลย นะตกขนาไปละ สานมซาบู อย่าดื้อไหมอย่าดื้อไหม นี่เราก็ย่อนลงไปนี่แหละพี่น้อง ใส่แบบง่ายๆไปโลด วิวปลาเข้ากำลังงามเลยพี่น้องข้างหลังนี่ข้าวเขียวงามเลย เดี๋ยวสักหน่อยเราสิเลาะเก็บหอยเนี่ยเนาะเพื่อเอาไปต้มพี่น้อง ต้มแล้วก็ จำแจ่วพี่น้องน่าจะแซ่บอีหลี อ่ะ โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่าวอ้นก็ใส่ เบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็ปะปะไว้เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็สิไป เลาะกวดเบิ่งเนาะว่า จะได้ป่าหรือบ่พี่น้อง อยู่ทุ่งนานี่จะมีป่าหรือบ่ หรือมีแต่ข้าวพี่น้อง นี่เราก็เลาะสำรวจก่อนนะพี่น้อง เจ้าชานมกะ ย่างนำหน้า นี่ เดี๋ยวพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบ เย็นสบายสบายอกสบายใจเนาะ ได้มาสัมผัสแล้วก็ เราสิมาเลาะเบิ่งโต่งเนาะ ได้ป่าหรือบ่ มีแต่หอยพี่น้อง มีตัวอย่างมีแต่หอย สอนทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อากาศชิวๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราก็รอท่าเพื่อไปยามเบ็ดพี่น้อง ว่าสิเก็บหอยพร้อมได้ เก็บหอยไว้มาต้ม โอ้พี่น้อง หลังนี่ มันอยู่นอกๆพี่น้องบ่พอสิได้เลยป่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ้นสิ ไปยากเบิ่ง โอ้โห โอ้โหโอ้ พี่น้อง มาอ่านปลาเข่งพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ มีป่าอีหลีเด้พี่น้อง นี่ หนึ่งตัวพี่น้อง ตัวใหญ่ปานใดปลาเข่ง เดี๋ยวเราปลดไว้ แล้วก็ใส่ต่อพี่น้อง ได้มาแล้วตึงตัวตึงแต้ม นี่เนาะ ใส่คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้เป็นหลางทำอีทพี่น้อง ยังหมานวันนี้ละเดี๋ยวเราไปเบิ้งหลางต่อไป เอาใส่ไว้เค็มๆหน่อยนึงเนาะ โอเค นี่ เดี๋ยวปาไปเบิ้งหลังต่อไป หลังที่เราใส่ปะไว้เนาะ เข้างามไม่รีพี่น้อง ว่าเป็นยังไงหลัง โอ้เหยื่อร่อนพี่น้อง เหยื่อหาย เอาก็ อ่าตามเหยื่อสิคือเก่าพี่น้อง น่าจะเป็นป่าอหย่างกิน ใส่คือเก่าพี่น้องเอ้ย ใส่หมวกเก่าแล้วล่ะ อาจจะติดปลาคอก็ได้นะ สานม เจ้าคือดื้อเทสานม ไป หลังต่อไปเลยพี่น้อง ตัวนี้เด้เป็นยังไง โอ้หล่อนนี่ น่าจะเป็นปลาซิวบ่ กิน ก็ตามเหยื่อคือเก่าพี่น้อง ใส่เก่า เลาะเบิ่งกวดเบิ่งเขาก็ โอ้พี่น้อง อยู่นอกหลังนี้อยู่นอกพี่เก่าพี่น้อง โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่นี่นี่ ใส่อยู่ใส่โอ้ย ตุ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  มานคือเก่าพี่น้องปลาเข็งปลาเข็งเห็นบ่ อี ตัวที่สองตัวที่สองพี่น้อง นี่เนาะ เอาแล้วสองตัวแล้วพี่น้อง เอาไปใส่คือเก่าพี่น้อง สานม ตัวชิมาเล่นให้ยัง สานม พอบอกว่าฟังเด้อ สานม ตีมึงได้ สองแต้มนะพี่น้อง ใส่ปะใส่ปะมาใส่เค็มๆไว้ ใส่เค็มๆเมียนนะพี่น้อง ไป สองตัวละ เบิ่งหลังเข้าไปกันเลยโอ้ อันนี้ก็ อยู่นอกกันพี่น้อง เอาเบิ่งกัน เป็นจังได โอ้เฮานานมาพี่น้อง มันรุด รุดไปแล้ว โอเคเฮาก็ตามเหยื่อคือเก่าพี่น้อง ตอดอีกแล้วตอดอีกแล้ว นี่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  ตึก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 เลยโอ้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  โอ้ปลาเข่งพี่น้อง อีกโตแล้วพี่น้องหนึ่งแต้ม สามตัวละพี่น้อง แต่โตจักน้อยเนี่ยเนาะ สามตัว เดี๋ยวเบื้องหลังนี้กันพี่น้อง ตึ๊ดตึ๊ดอยู่นะ โอ้ ขาวๆพุ่นพี่น้องเห็นบ่ บ่เลย ปลาเข็งอีกแล้วปลาเข็งอีกแล้ว อืมตัว กินไวขนาดพี่น้องเนี่ย หนึ่งตัว เอาได้มาสี่ตัวแล้วพี่น้อง อืม มันเห็นปลาข้อนะพี่น้อง ก็ได้สี่แอ่ง เดี๋ยวเขาต้องอย่างนี้พี่น้องโอ้โห กระตุกแหงกันด้วยนี่ เดี๋ยวปลายังปลายังนี่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ปลาเข่งอีกแล้วพี่น้อง ปลาเข่ง ปลาเข่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาเข่ง อยู่ไทยเขาจะเอิ้นปลาหมอพี่น้องแต่ว่า อยู่ลาวเขาเอิ้นปลาเข่งอันนี้นะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ้นได้เด้อพี่น้อง วันนี้ก็บ่ค่อยมานปานใดพี่น้องมีแต่ได้แต่ปลาเค็ง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าบ่าวอ้นสิพาไปเฮ็ดหยังแหน่ไป บ๊ายบายคลิปนี้